วันนี้เพจแสงดาวนำเสนอเมนูต้มผักหวานนะคะ ต้มผักหวานเอามาจากบ้านนะคะ วันนี้ไม่มีปลาร้าใส่ก็เดี๋ยว จะมีผักหวานแล้วก็ชะอม ใส่ไข่เจียวนะคะ ก็มี ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะคะ โอ้ลืมบางอย่าง ยังไม่ได้ใส่กระเทียมเลยลืม เดี๋ยวไปเอากระเทียมมาใส่ก่อนนะคะ นี่ใส่กระเทียมหอมแดง คงจะงงกันนะคะทำไมใส่ทีหลัง ลืมใส่ค่ะ ไปใส่ชะอมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ไม่มีน้ำปลาร้าใส่เลยน้ำปลาร้าหมด กินตามมีตามเกิดนะคะ ไปใส่ไข่ ไหน ใส่ไข่นะคะงู ใส่ไข่ เดี๋ยวตะพีมาคนก่อน
กินไหม
ให้กินมาเลยเหรอ
กินหมดเลย เอา สดชื่นไหม
แต่มันหวานนิดเดียวอ่ะ
ไม่ต้องกินเยอะหรอกเดี๋ยวหัวใจสั่น
ชิมน้ำดูหน่อย
ว่าหัวใจมันไม่ชอบกินสปอนเซอร์เหรอ
ไม่มันแพง มันแพงตรงนี้ผ่อน
เรา หัวใจเด็กกินไม่ได้เหรอ
ครับ มันแพงสปอนเซอร์
หรือใส่ซอสนิดหน่อย ผักหวานแบ่งต้ม2 ครั้งเลยนะยังไม่หมดเนี่ย มาจากบ้าน จะต้มทั้งหมดแล้วก็กลัวทานไม่หมดนะคะ
มองไปไม่เห็นประตูลอยเลย
ชิมอีกรอบหนึ่ง อร่อยแล้ว ปิดแก๊สได้